วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันเลย อ่ะ อย่างที่แอดบอกไปนะคะว่าแหล่งข้อมูลนะคะที่ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสอบนักการทูตปฏิบัติการนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ The Conversation นะคะ หรือ East Asia Forum นะคะ เรื่องในนั้นเนี่ยบทความในนั้นเนี่ยจะออกข้อสอบบ่อย ออกบ่อยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ East Asia Forum มาเดี๋ยวข้อนี้เรามาเริ่มทำพร้อม ๆ กันเลย อันนี้เนี่ยเป็นบทความนะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้ประมาณแบบ บางทีอาจจะยาวกว่านี้อีกสองหน้าสองหน้ากระดาษนะคะ เขาก็จะเว้นช่องว่างให้ใช่ไหมเห็นไหม เมื่อเป็นบทความมาแล้วก็จะมีข้อ 1 ก็จะว่างไป แต่เขาจะมี choice ให้เราดู ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็น choice มี choice ให้เราดู ว่าเราจะเลือก choice ไหน A B C D ไปจนถึง K นะคะ ซึ่งถ้าเกิดถามเทคนิคในการทำอ่ะ อันนี้แอดก็ จะบอกว่าเราอ่านไปเลย อ่านไป